ร่วมในการบำเพ็ญบุญกุศลปวงขอนศพของแม่ จินตนาทิพย์บุญลือ ที่ได้ หมดลมหายใจลงไปในคราวครั้งนี้ ดังนั้นในค่ำคืนวันนี้ซึ่งเป็นวาระคืนสุดท้ายในการจากไปของแม่จินตนาทิพย์บุญลือ หมายมีญาติพี่น้องลูกเต้าเราหลาน วงศาคณาญาติทุกท่าน ก็ได้ปากันพร้อมพร้อมน้อมเอาร่างและวิญญาณของคุณแม่จินตนาทิพย์บุญลือ มาตั้งบำเพ็ญบุญกุศลณศาลาวัดช่างกระดาษแห่งนี้ เป็นระยะเวลาหลายมื้อหลายคืนหลายวันมาด้วยกันแล้ว เกือบจะ 6-7 วันมาแล้วบรรดาศรัทธาญาติโยม หลังจากการหมดลมหายใจของแม่จินตนาทิพย์บุญลือในคราวนี้ ดังนั้นในค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพ จะได้น้อมนำเอาพระธรรมคำสอนมาเทศนา เพื่อบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนสดับรับฟัง เพื่อจะได้เป็นแนวข้อวัตรปฏิบัติในวันข้างหน้า เพื่อได้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ บรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีท่านทั้งหลาย การจากไปของคุณแม่จินตนาทิพย์บุญลือในคราวครั้งนี้ ก็ได้นำเอาความเศร้าโศกเสียอกเสียใจมาต่อครอบครัวทิพย์บุญลือเป็นอย่างยิ่ง ตลอดถึงญาติมิตรวงศาคณาญาติลูกเต้าเราหลาน ที่ได้สูญเสียบุคคลสำคัญในครอบครัวไปโดยบ่มีวันกลับคืนมาแล้ว เพราะคุณโยมแม่จินตนาทิพย์บุญลือ ท่านได้หมดบุญหมดกรรมหมดเวรเพียงแค่นี้ปล่อยแม่ รวมสิริอายุของคุณแม่จินตนาทิพย์บุญลือได้อะไร72แล้วนะ ได้72 ปี อีพ่ออีแม่อายุ72 ปีป่านั้นก็ดีก็มาถึงในปัจจุบันนะ บรรดาศรัทธาญาติโยมอาตมาภาพไปเทศ ส่วนมากอายุ60ขึ้นทางบนก็ถึง70ประมาณนี้ จะตายกันนะ อายุ75ขึ้นไปทางบนจนถึง 80-90 นะมันเหมือนอีกก่อนแม่ จะเจออย่างทรงเจออย่างงาน ส่วนมากอายุคนเราจะอยู่ในวัยนี้พ่อแม่ ดังนั้น บรรดาป้อแม่ จุ่งหื้อได้เอาร่างอันวิญญาณของคุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือ เอามาเป๋นมูลกรรมฐาน ธรรมสังเวช ว่าทุกคนเฮานั้นต๋ามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสกล่าวไว้ในหลักธรรมคำสอนว่า เมื่อมีก๋านเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เป๋นสิ่งธรรมดาในสากลโลกมนุษย์เฮา แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน พืชพันธุ์ธัญญาหาร ต้นไม้ต่างๆ เมื่อถึงเวลามันก็ล้มหายต๋ายจากไปเป๋นของธรรมดา ชีวิตมนุษย์คนเฮาก็เหมือนกั๋น ป้อแม่ เมื่อเกิดขึ้นมาสู่โลกมนุษย์แล้ว มาเป๋นเปื้อนเป๋นพ้อง มาเป๋นสาคนาญาติ มาเป๋นลูกเป๋นเต้า เป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นปู่ป้าอาวอาซึ่งกั๋นและกั๋น เมื่อถึงเวลาทุกคนเฮานั้นก็ต้องจ๋ำใจ๋จากกั๋นไปเป๋นสิ่งธรรมดา เหมือนกับชีวิตของคุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือก็เหมือนกั๋น คุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือ เมื่อท่านมีชีวิตอยู่เป๋นคนนั้น ท่านบุคคลนึ่งตี้มีจิตใจ๋โอบอ้อมอารี จิตใจ๋ตี้ชอบทำบุญสร้างกุศลมาโดยตลอด วันศีลก็บ่ได้ละ วันพระก็บ่ได้ขาด แม้แต่วันพระวันศีลในก๋านพรรษา คุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือ เมื่อบ่ติดกิจภารกิจก๋านงานใด แม่ก็หาโอกาสมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม จ๋ำศีลภาวนานอนอยู่ตี้วัดได้หลายวัสสาได้หลายปี๋ด้วยกั๋น บุญกุศลตี้คุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือได้สะสมเอาไว้ บัดนี้แม่หมดลมหายใจ๋ไปคราวนี้ บุญกุศลเหล่านั้นก็คงจะได้น้อมนำเอาจิตวิญญาณของคุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือ ได้เข้าไปสู่ตี้ดี เข้าไปสู่ภพภูมิสวรรค์จั๊นสูงสุด ต๋ามตี้คุณแม่ตั้งปณิธานเอาไว้ บุญกุศลตี้แม่ได้สะสมมา คงจะได้ติดต๋ามส่งยู้ เพื่อคุณแม่จินตนาไปสู่ภพภูมิตี้ดี แต่ประก๋านสำคัญนั้น บรรดาป้อแม่คนดีต้านตังหลาย ก๋านจากไปของคุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือนั้น สิ่งตี้สำคัญตี้สุดได้นำเอาความเศร้าโศกมาสู่แก่วงศาคณาญาติและลูกเต้าเป๋นอย่างยิ่ง บัดนี้แม่จินตนา ทิพย์ บุญลือ ก็บ่ได้ฮ้องหาลูกหาหลาน บ่ได้หันหน้าลูกหน้าหลาน ลูกหลานก็บ่ได้หันหน้าของคุณแม่จินตนาแถมปอสองแล้ว คุณแม่คงจะละเอาไว้เพียงแค่คุณงามความดี และตัวแทนของคุณแม่นั้นก็คือรูปภาพของคุณแม่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูแลผ่อคอย และตลอดถึงคำสั่งคำสอนของคุณแม่จินตนา ลูกๆหลานๆทั้งหลาย ศาสนาญาติ และญาติพี่น้องของคุณแม่จินตนา ทั้งหมดทั้งมวลเปิ้นบอกว่าญาติพี่น้องของคุณแม่นั้นมีนักมีหลาย มีถึงเก้าคนด้วยกัน เก้าคนที่เป็นปี้เป็นน้องมา ก็ได้นำเอาความเสียอกเสียใจที่ได้เสียปี้เสียน้องไปในคราวครั้งนี้ เพราะเป็นไปตามกาลกรรมของใผของมัน เฮาหมดบุญไป พญามัจจุราชติดตามตัวของเฮา คนเฮานั้น เปรียบเสมือนกับเงาติดตามตัวเฮาฉันใดฉันนั้น บรรดาศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะลูกๆหลานๆ ก็บ่ได้ละลืมบุญคุณของคุณแม่จินตนา เมื่อแม่หมดลมหายใจลงไปในคราวครั้งนี้ ก็ได้ปากันเอาร่างไร้วิญญาณของคุณแม่มาตั้งบำเพ็ญบุญกุศล นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาเทศน์สวดพระอภิธรรม เป็นกิจวัตรประจำศาสนาพุทธของเฮาทุกค่ำคืนที่ผ่านมา บรรดาศรัทธาญาติโยมพ่อแม่เฮาก็มาร่วมกันทำบุญทุกค่ำทุกคืนทุกวัน เพราะเป็นกิจวัตรกิจกรรมชาวพุทธของเฮา ดังนั้นลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่ได้ละลืมบุญคุณผู้บังเกิดเกล้า ผู้หื้อกำเนิดเกิดลูกออกมา ลูกๆหลานๆทุกคน ก็ได้แสดงความตอบแทนพระคุณของคุณแม่ ของย่าของยาย เมื่อได้ล้มหายตายจากไป ตามที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นต้นที่บอกว่า บุพพาจาริยาติ วุจจเร เปิ้นบอกว่า ป้อแม่นะ ป้อแม่นั้นท่านเปรียบเหมือนกับพระ พนาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง โยมป้อโยมแม่ ป้อแม่ เป็นทั้งคุณหมอ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นผู้สะพานบุญ แสวงหาข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เมื่อลูกเกิดลูกออกมาแล้ว ทุกๆคน ป้อแม่ก็ต้องทะนุถนอมเลี้ยงกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงลูกขึ้นใหญ่ เพื่อที่จะได้ไว้ ตอบแทนใจ๊ก๋านใจ๊งานเมื่อป้อแม่แก่เฒ่า บัดนี้จะเห็นได้ว่าลูกๆ หลานๆ ของคุณแม่จินตนา ทิพย์ บุญลือ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็บ่ได้ละลืมบุญคุณของคุณแม่ ก็ได้ปากั๋นมาบำเพ็ญบุญกุศลในคราวนี้ อุทิศบุญกุศล หื้อไปเถิงกับดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ อันนี้เป๋นก๋านแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ต่อผู้มีพระคุณต่อเฮามาก่อน ฉะนั้นบรรดาศรัทธาญาติโยมอี่ป้ออี่แม่ เมื่อได้สดับรับฟังพระธรรมคำสอนตี้เฮาฟังมากั๋นทุกๆ งานตี้ผ่านมา จงหื้อได้ใจ๊สติปัญญาพิจารณาต๋ามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ไปพิจารณาใจ๊หื้อเกิดประโยชน์ ความร่มเย็นเป๋นสุขก็จะเกิดขึ้นกับตั๋วและครอบครัวของเฮาสืบต่อไป ฉะนั้นก๋านต๋ายเป๋นสิ่งธรรมดา ทุกคนเฮานั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วหนีความต๋ายบ่ได้สักคน ต๋ายเหมือนกั๋นหมด อี่ป้ออี่แม่ตี้นั่งตี้นี่ แม้แต่อาตมาภาพก็หนีบ่ป๊นพระสงฆ์องค์เณร ก็ต้องต๋ายเมื่อเถิงโอกาสเวลา แต่อาตมาภาพขอ 120 กว่านี้แม่เนี่ย <laughs> ดังนั้นบรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน เฮาจะอยู่ในโลกมนุษย์ เฮาจะผ่อบ้านเมืองในโลกมนุษย์เฮานี้ได้เหิงเมินนานได้อย่างไรนั้น ก็ต้องอยู่กับตั๋วในก๋านประพฤติปฏิบัติของเฮานั้นเอง เปิ้นก็ว่าบุญบ่มีก๋านซื้อก๋านขาย อยากจะได้บุญต้องประพฤติปฏิบัติด้วยตนเอง ดังนั้นเฮารีบสะสมคุณงามความดี สะสม สร้างบุญใหม่เสริมบุญเก่า เมื่อเฮาประพฤติปฏิบัติได้ เมื่อเฮาไปทำได้ แต่ถ้าเฮารอโอกาสเวลา เมื่อถึงโอกาสเวลาบางทีอาจจะหมดโอกาสเวลาก็ว่าได้ บรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน บางคนว่า โอ้ รออายุนักหน่อยค่อยไปประพฤติปฏิบัติ พออายุย่างเข้าสู่วัยแก่เฒ่าชรา ไปบ่ได้เนาะ อี่ป้ออี่แม่ โอ้ อี่ป้ออี่แม่ไปบ่ไหว ปวดแข้งปวดขา เจ็บแอว ตุ๊เจ้ามาบ่ได้เน่อ ทั้งๆ ตี้ทางวัดทางวาปัจจุบันเนี่ย จัดสถานตี้ปะรำปำเปียง จัดโต๊ะตั๋งมานั่งหื้อนั่งอย่างดี ป้ออี่แม่ บางคนก็บ่สามารถจะมานั่งเหมือนได้ เหมือนกับในค่ำคืนวันนี้ บรรดาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนเฮาท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมในการสดับรับฟังพระธรรมเทศนา แล้วจะได้ฟัง สวดพระอภิธรรมเจ็ดกำปี แล้วได้ร่วมกั๋นอุทิศบุญกุศลถึงแด่ดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ บางคนถ้ามานั่งเมิน เอ๊ะ ท่านพระครูหยังอู้เมินนะ ปวดแข้งนะ ปวดแอว นี่ก็มี อันนั้นนี้อยู่กับตัวบุคคลของเฮา บุญนั้นอยู่ตี้ตั๋วของเฮาเอง บุคคลใดทำ บุคคลนั้นก็ย่อมจะได้ผลตอบแทน ฉันใดก็ฉันนั้น เปรียบเสมือนกับปลูกพืชหว่านผล ได้ผลตอบแทน เฮาปลูกพืชก็ได้ผลตอบแทน ถ้าเฮาบ่ทำ เฮาก็บ่ได้สิ่งนั้นตอบแทน ก็เปรียบเสมือนกับสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลก็เหมือนกั๋น อี่ป้อแม่ ก๋านสร้างบุญสร้างกุศลนั้น เฮาจะว่ายากก็มันก็บ่ยาก จะว่าง่ายก็มันก็บ่ง่าย แต่อยู่กับตั๋วของเฮาเองว่า เฮาจะประพฤติปฏิบัติได้ขนาดไหน เหมือนกับชีวิตของคุณแม่จินตนา ทิพย์บุญลือ เมื่อแม่มีชีวิตอยู่เป๋นคนนั้น แต่แม่บ่ได้ตั้งอยู่ในความประมาท แม่ก็ได้สะสมคุณงามความดี สะสมบุญมาโดยตลอด แต่ตี้แม่ได้หมดลมหายใจไปคราวครั้งนี้ เพราะบุญตี้แม่สะสมมา กรรมของแม่ตี้ได้สร้างมานั้นคงจะมาอยู่กับลูกกับหลาน กับสาคณาญาติเพียงแค่นี้ ดังนั้น บัดนี้แม่จินตนา ทิพย์บุญลือ ขออำลาจากลูกๆ ทุกคนไปก่อนเน่อ และตลอดถึงหลานๆ และตลอดถึงญาติพี่น้องทุกคน ตี้เคยร่วมอยู่ทำก๋านทำงาน เคยกิ๋นข้าวกิ๋นป๋าตวยกั๋นมาโดยตลอด นับตั้งแต่บัดนี้ไป จะบ่ได้หันหน้าของคุณแม่จินตนา ทิพย์บุญลือแถมแล้ว ก็คงเหลือแต่คุณงามความดีตี้เฮาจะได้เล่าสืบเอาไว้ คุณงามความดีของคุณแม่นั้น บ่ได้ติดตามตนตั๋วร่างไร้วิญญาณของคุณแม่ไป ตลอดถึงคำสั่งคำสอนของคุณแม่ คงจะได้ฝังอยู่ในจิตในใจของลูกของหลานสืบต่อไป ดังนั้นก็ขอหื้อญาติโยมท่านสาธุชนคนดีท่านทั้งหลาย จงหื้อเอาร่างไร้วิญญาณของคุณแม่ มาเป๋นธรรมสังเวช หื้อได้ป๋ง หื้อได้รีบสะสมบุญเสียแต่เนิ่นๆ ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป เอาละ บรรดาศรัทธาญาติโยม บัดนี้ก็คงจะได้โอกาสเข้าสู่เวลาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเนื้อธรรมคำสอน แบบพื้นบ้านล้านนาของเฮาเป๋นลำดับโอกาสได้ ณ บัดนี้